สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวโคมไฟตะเกียงนะคะ ชาร์จแบตได้แล้วก็ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยค่ะ ตัวนี้พี่ซื้อมาจาก King วัสดุนะคะ ซึ่งราคา สองร้อยหกสิบ บาท ถ้าซื้อในอินเทอร์เน็ตหรือออนไลน์ก็จะถูกกว่านี้นะคะ เห็นใน Shopee นะคะ มีร้อยกว่าบาทก็มีนะคะ ยี่ห้อเดียวกันเลย แบบเดียวกันเป๊ะนะคะ แกะออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เราก็แกะพลาสติกออกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเปิดปิดนะคะ เปิดก็หมุนไปทาง on ปิดหมุนมาทาง off นะคะ แล้วก็มีช่องชาร์จแบตอยู่ด้านหลังนะคะ แสงสว่างก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถหรี่ไฟได้นะคะ แล้วก็เพิ่มไฟได้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันในที่มืดๆกันค่ะ
นะคะ นี่นะคะ ก็สว่างอยู่นะ สว่างอยู่ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ที่มืดๆนะคะ ก็สว่างอยู่นะคะ ช่วงนี้ไฟดับบ่อยนะคะ ฝนตกลมแรง ก็เลยซื้อลองซื้อมาใช้ ลองซื้อมาเล่นดูนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ราคานี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตรงนี้สามารถเพิ่มแสงแล้วก็ลดแสงได้นะคะ นี่ ตัวนี้หรี่แสงนะคะ มีเพิ่มแสง ลองซื้อมาใช้ดูกันนะคะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ แต่ที่ขายราคาไม่เท่ากันนะคะ มีถูกมีแพง นี้ซื้อได้แพงหน่อย แต่พอไปเจอราคาในในออนไลน์นะคะ ร้อยกว่าบาทเซ็งเลยค่ะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแชร์ให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิว ให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ